สวัสดีค่ะ นี่คือนะคะสมุนไพรนะคะโซเฟีย โซเฟียทำมาเพื่อดูแลมดลูกของท่านหญิงโดยตรงนะคะ ท่านหญิงที่มีมดลูกหรือไม่มีมดลูกนะคะ กินได้เหตุผลเพราะนะคะโซเฟียมีส่วนประกอบมีส่วนผสมที่มีโปรไบโอติกนะคะ มีกีวีสีทอง มีน้ำองุ่น มีเตยหอม มีข้าวกล้อง มีน้ำฝรั่ง มีน้ำแอปเปิ้ลกระชายเหลืองกระชายดำและอื่นๆอีกมากมาย ในนี้มีโปรไบโอติกไปด้วย โปรไบโอติกคืออะไร โปรไบโอติกคือใบพลูคาวที่ไปบ่มนะคะ เพื่อเอาจุลินทรีย์ออกมานะคะ นานถึง แปดถึงสิบสอง เดือนถึงจะได้โปรไบโอติกออกมา แล้วมันช่วยอะไร มันสร้างภูมิต้านทานให้กับเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ควรกินอย่างมากแล้วก็อย่างแรงนะคะ เพราะช่วงนี้ไวรัสมันเข้ามาสู่โลกใบนี้แล้วนะคะ วันนี้เราอยากนำเสนอเป็นนะคะโซเฟีย เพราะโซเฟียช่วยดูแลผิวพรรณให้ผู้หญิงมีหน้าตาที่สดใสไร้สิวฝ้า หน้าอกเต่งตึง มดลูกที่มีปัญหาเช่น มดลูกหย่อนคล้อย ลมออกช่องคลอด มีฤดูขาวมีกลิ่นเหม็น เมนมาไม่ปกติ เมนมาบ้างไม่มาบ้าง ปวดท้องประจำเดือน เมนมา ไอ้ฤดูขาวมาแล้วมีกลิ่นเหม็นคาวปลานะคะ วันนี้เราจะมาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณ ซึ่ง ราคาข้างกล่องเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่เรารู้นะคะว่าทุกคนอยากกินนะคะ อยากใช้ เราจะจัดโปรแรงๆให้กับทุกท่านเลยนะคะ โปรของเรานะคะ คือ สอง ขวดจัดส่งฟรีในราคาที่โคตรของโคตรคุ้มนะคะ หนึ่ง ขวด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้เราจัดโปรให้คุณแบบแรงมากคือ สอง ขวด หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบ โอเค ไปแล้วจ้า